รอเตียงไม่พอครับทำไงฮะต้อง home isolation อยู่ที่บ้านหรือว่ารักษาตัวเองอยู่ที่บ้านแล้วถังออกซิเจนนั้นก็ถือว่ามีความสำคัญเหมือนกันเลยนะ แต่อย่างนี้เอ๊ะที่คุณพรนี่ทำอยู่เนี่ยผมเห็นเขาทำกันมาตลอดนะกำลังทำอะไรอยู่นะครับ
วันนี้ดิฉันมีอุปกรณ์มาด้วยนะคะ เครื่องวัดออกซิเจนในเลือดค่ะ ตอนนี้วัดได้
อ๋อ
99 นะคะ แต่ชีพจรอาจจะสูงหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
99นี่ยังรอดอยู่นะ
ค่ะ 99 ถือว่าปกตินะคะ
ครับ
ยังไม่วิกฤตค่ะ แต่ว่าอย่างที่คุณธีรเดชบอกค่ะ ว่าตอนนี้มีผู้ป่วยโควิด -19 นับไม่ถ้วนนะคะ ที่ต้องรักษาตัวเองอยู่ที่บ้านค่ะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเข้าไม่ถึงเตียง บางคนยังเข้าไม่ถึงการตรวจเลยค่ะ ดังนั้นอุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างเช่นถังออกซิเจนสำหรับผู้ป่วยวิกฤตที่ค่าออกซิเจนต่ำกว่าค่าปกตินะคะ อันนี้สำคัญมากนะคะ นาทีนี้อาสาจึงกลายเป็นความหวังเดียวที่จะมาต่อลมหายใจค่ะ แล้วตอนนี้เช่นเคยนะคะ อาสาพร้อมแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะ นาทีนี้ปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าโชคชะตานะคะ แต่ว่าเกิดขึ้นเพราะว่าเหล่าอาสาค่ะ แค่เสี้ยววินาทีเดียวก็สำคัญมากๆสำหรับผู้ป่วยวิกฤตนะคะ ที่ค่าออกซิเจนต่ำกว่าค่าปกติก็คือต่ำกว่า 95 นะคะ แล้วก็เป็นเสี้ยววินาทีที่สำคัญมากๆสำหรับอาสากลุ่มแบ่งปันลมหายใจค่ะ ที่พวกเขาจะต้องส่งถังออกซิเจนให้ถึงมือผู้ป่วยภายใน 30 นาทีนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ คู่แรกที่มาสร้างปาฏิหาริย์กับเราก็คือพี่ต่ายกับพี่เรืองนะคะสองคนนี้ค่ะ เป็นคู่รัก จับจูงมือกันมาเป็นอาสาส่งถังออกซิเจนค่ะคุณผู้ชม เริ่มจากพี่ต่ายก่อนนะคะ พี่ต่ายเธอเป็นผู้ช่วยพยาบาล อยู่ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าค่ะ เธอเจียดเวลานอนของตัวเองนะคะ มาเป็นอาสาส่งถังค่ะ ที่ปกติแล้วเวลาก็จะไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเธอบอกว่าเหนื่อยค่ะ แต่ว่าถ้าไม่มีใครมาทำอาสา ถ้าไม่มีกลุ่มอาสา คนที่ต้องการความช่วยเหลือก็ยังคงจะต้องรอความช่วยเหลืออยู่นะคะ ส่วนพี่เรืองคนนี้ค่ะ พี่เรืองไม่ว่าจะเป็นอาชีพที่ทำมามากกว่า 10 ปี หรือว่าเป็นงานอดิเรกนะคะ พี่เรืองเขาก็เลือกที่จะเป็นอาสาค่ะ พี่เรืองเล่าให้ดิฉันฟังว่าวันหนึ่งวันเนี่ยค่ะ ขับรถอยู่บนถนนค่ะ 400 ถึง 500 กิโลเมตรนะคะ อีกนิดเดียวก็จะถึงเชียงใหม่แล้วนะคะ และยังบอกอีกด้วยนะคะว่าวันหนึ่งเคยส่งถังออกซิเจน 18 เที่ยวต่อวันนะคะ ซึ่งกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะดิฉันมีโอกาสไปติดตามภารกิจการส่งถังออกซิเจนต่อลมหายใจกับพี่ต่ายกับพี่เรืองนะคะ
จากที่เราโทรสอบถามผู้ป่วยนะคะออกซิเจน sat เหลือประมาณ 80-85 ค่ะถือว่าเป็นเคสด่วนค่ะ
คือว่าเขาติดกันทั้งครอบครัวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จากที่แจ้งมานะคะ คือติดทางครอบครัวค่ะ
ไม่น่าใช้เวลาถึงชั่วโมงเนอะพี่เนาะที่เรามา
ไม่ถึงค่ะ ถ้าเกิด GPS มันจะจับที่ 80 กิโลเมตรค่ะพี่ แต่หนูขับ 104 ประมาณ
อ๋อ
30 นาทีได้ค่ะ
อืม
คนอยู่บ้านนี้กี่คนคะ
มี9คนค่ะ ห้องข้างบนนี่น้อง10ขวบติดด้วย
แล้วตอนนี้คนที่ต้องการถังออกซิเจนนี่มีกี่คนคะที่ต้องใช้
ที่ต้องใช้มีสมศักดิ์อะค่ะ สมศักดิ์อะที่เมื่อกี้นี้ให้นับอะค่ะ แล้วก็ตรงนู้นนะคะข้างในห้องอะ คนนี้เป็นคนแรกๆที่หมอบอกว่าให้เอาออกซิเจนมาเตรียมไว้
ตอนนี้อาการคุณยายดีหรือยังคะ
คุณยายกินไม่ค่อยได้ แล้วก็นั่นแหละออกซิเจนต่ำ บุญเพ็ญ ทางโรงพยาบาลต้นสังกัดพวกเราไม่ช่วยอะไรเลย บอกให้เรารอเตียงไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็เลยเหลือน้องคนเล็กอะค่ะ ที่ว่าไม่ได้เอาไปตรวจที่โรงพยาบาลเลย เอาเข้าสปสช.ผ่านทางหมอฤทธิ์เลย เพราะว่าไม่ไหวไปแล้วป่วยกลับมากันหมดเลย
อืม
ตากแดดเขาให้อยู่ข้างนอกโรงพยาบาลไม่ให้เข้า
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่าเอา น้องรักษาเลย
อืม ตอนนี้เหลือเท่าไหร่คะ
85
เป็นทางบ้านอย่างนี้เราจะยิ่งเสี่ยงมากขึ้น
พอรอบตัวเลย
ใช่ เราต้อง อธิบายแล้วอะไรก็ออกมาให้ไวดูคนที่หนักที่สุด แต่เมื่อกี้พอเข้าไปมันเจอหลายคนเราก็เลยไม่รู้ว่าใครหนัก
คนไหน
คนไหน
ค่ะ
ต้องเข้าไปช่วยดูคุณยาย
ตอนนี้ช้าสักวินาทีไม่ได้จริงๆนะคะซึ่งจากถนนข้าวสารจนถึงบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยค่ะเขาใช้เวลาส่งแค่30นาทีเท่านั้นนะคะแล้วก็เคสที่ดิฉันไปค่ะติดเชื้อกันทั้งบ้าน9คนนะคะมีผู้ป่วยวิกฤตที่ค่าออกซิเจนต่ำกว่าค่าปกติ2คนค่ะนาทีนี้ชัดเจนแล้วนะคะว่าชีวิตคนกับอาสาต้องแข่งกับทั้งโควิดแล้วก็เวลาค่ะดังนั้นลำพังเพียงแค่กลุ่มเพื่อน 7-8 คนที่ร่วมก่อตั้งกันกับรถ ส่งถังออกซิเจนอีก2คันในวันที่เริ่มต้นนะคะตอนนี้กลุ่มแบ่งปันลมหายใจเขาขยายตัวใหญ่ขึ้นค่ะตอนนี้มีอาสาที่ทำงานหน้าบ้านหลังบ้านนะคะถึง60คนค่ะ แล้วก็มีรถรับส่งถังออกซิเจนกว่า12คันนะคะมีถังออกซิเจนที่คอยหมุนเวียนเพื่อส่งให้กับผู้ป่วยที่รักษาตัวเองอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะกว่า500ถัง ตรงนี้ค่ะพี่ก๊อฟผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มแบ่งปันลมหายใจค่ะคนนี้นะคะบอกกับดิฉันว่าฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เกิดกลุ่มนี้ขึ้นเป็นเพราะว่าการเห็นภาพโรงพยาบาลคนล้นนะคะ
เห็นพวกเราไปพ่นยาฆ่าเชื้ออย่างเงี้ยครับก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งอ่ะที่เขาติดกับผู้ป่วยนะ เขาแจ้งกับทางเรามาว่ามีถังออกซิเจนไหมเพราะว่าผู้ป่วยต้องการถังออกซิเจนเพราะโรงพยาบาลไม่รับ
ปกติเติมที่นี่ทุกวันใช่ไหมคะ วันละประมาณกี่ถัง
วันหนึ่งอย่างน้อยก็ต้องมี30
30
ตอนนี้ผมพยายามที่จะ control ถังออกทั้งหมดที่มีอยู่ 500-600 ถังนะครับให้มัน cover กับผู้ป่วยให้ได้ โดยการที่ว่าอย่างวันหนึ่งเนี้ยวันหนึ่งเราต้องส่งถังไปรับถังกลับเนี่ยคือให้มัน cover ในการมีถังใหม่ต่อวันเข้ามาเนี่ยประมาณ60ถังให้ได้
เรียกเมืองปากเกร็ดนะครับ รับแจ้งมาทางญาติร้องขอมาครับ รับแจ้งว่าคุณแม่อายุ 74 ปีครับ ตอนนี้มีการติดเชื้อและมีการหอบเหนื่อยครับผม ก็เลยต้อง รีบไปก่อนนะครับ เพราะว่าอายุท่านเยอะแล้วก็มีโรคประจำตัว
คือทุกวันนี้ผมมองอย่างนี้นะมองว่า เศรษฐกิจมันพังหมดแล้ว ทุกอย่างมันพังหมดแล้วบุคลากรการแพทย์ตอนนี้รับไม่ได้แล้วผมมั่นใจอย่างนั้นเลยเพราะไม่งั้นผมไม่เกิด เพจแบ่งปันลมหายใจขึ้นมาครับเส้นได้อะไรอย่างเงี้ยคงไม่เกิดขึ้นมาเพราะว่าตอนนี้ ทุกอย่างมันพังหมดแล้วเอกชน ตัวบุคคลเนี่ยต้องช่วยกันเองแล้วคือทุกอย่างที่ทำไปเนี่ยผมต้องการอย่างเดียวคือให้โลกนี้แม่งหมดไปแล้วทุกอย่างคืนกลับมาครับเศรษฐกิจดีคืนกลับมาทุกอย่างคืนกลับมา ให้มันจบให้ไวที่สุดนะครับ
แบ่งเบาภาระบุคลากรทางการแพทย์และโรงพยาบาลด้วยการแบ่งปันลมหายใจนะคะนี่น่าจะเป็นคอนเซปต์ง่ายๆที่สะท้อนถึงสิ่งที่อาสากลุ่มนี้ทำค่ะแต่ว่าใครจะรู้ว่าการเป็นอาสานั้นไม่ง่ายนะคะนอกเหนือจะต้องมีใจสาธารณะแล้วยังต้องมีใจที่เข้มแข็งค่ะเพราะไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะเข้าใจ อาสาทั้งหมดนะคะสามหนุ่มกลุ่มนี้ค่ะพี่ยศพี่ปาล์มพี่โอนะคะเราให้ดิฉันฟังขณะที่ไปเติมก๊าซออกซิเจนด้วยกันค่ะพวกเขาเล่าว่าทุกครั้งที่ไปปฏิบัติภารกิจนะคะใจหนึ่งกลัวโควิด -19 ค่ะแต่ว่าอีกใจหนึ่งก็ต้องเตรียมพร้อมเพื่อไปรับฟังปัญหาและความเดือดร้อนของชาวบ้านนะคะ อย่างที่ดิฉันบอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจว่าพวกเขาเป็นแค่คนธรรมดามาเป็นอาสาส่งถังออกซิเจนนะคะไม่มีเส้นสายใดๆทั้งสิ้นที่จะหาเตียงหรือว่าหาโรงพยาบาลให้ได้ค่ะ พวกเขาบอกว่าเนี่ยค่ะอันนี้คือสิ่งที่พวกเขาจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็แบกรับไว้ทั้งหมดนะคะและไม่น้อยกว่า10 ครั้งค่ะที่พวกเขาต้องผิดหวัง ก็คือผู้เสียชีวิตนะคะผู้ป่วยเสียชีวิตก่อนที่ความช่วยเหลือจะไปถึงค่ะนี่คือสิ่งที่อาสาจะต้องแบกรับนะคะนาทีนี้เราเลยอยากจะเติมกำลังใจให้อาสาผ่านบุคคลที่พวกเขาเคยช่วยเหลือมานะคะ
ดีค่ะดิฉันชื่อสมจิตนะคะ ที่บ้านก็มีติดโควิดอยู่4 คน แต่3 คนตอนนี้ก็ อาการดีขึ้น แต่คุณแม่อาการไม่ค่อยดี เพราะว่า เขาก็ต้องพึ่งที่อาศัย เครื่องช่วยหายใจอะค่ะ ตอนนี้แม่ก็รอเตียงอยู่ แต่ ก็อยากเป็นกำลังใจให้พวกจิตอาสานะคะ ที่มีจิตใจที่ดีมาช่วยคนป่วยมาดูแลมา สอดส่องดูอะค่ะ ว่าใครต้องการอะไร อยากจะเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้สู้ๆค่ะ สู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นุ่นนะคะคือหนึ่งในครอบครัวนะคะที่ได้รับความช่วยเหลือจากเพจแบ่งปันลมหายใจนะคะ คือตอนแรกแม่ระหว่างรอเตียงค่ะ ก็ต้องการออกซิเจนก็ได้ติดต่อทางเพจค่ะว่าต้องการออกซิเจนที่เขาก็เอามาให้เลยค่ะแบบเดียวเอามาให้หน้าบ้าน ก็ตอนนี้นะคะก็คืออยาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ทางเพจมากจริงๆค่ะที่ ได้ช่วยเหลือครอบครัวนุ่นนะคะ แล้วก็อยากเป็นตัวแทนขอบคุณทุกคนค่ะที่ได้รับความช่วยเหลือจากเพจแบ่งปันลมหายใจนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆอาสาสมัครทุกคนนะคะ ในเพจแบ่งปันลมหายใจนะคะ สู้ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
รู้ไหม
ทำยังไง
ดีมาก เยี่ยม ถ้าบอกไม่สู้ผมกลับบ้านแล้ว นะ
สองคำนะคะ ขอบคุณและสู้ๆ นี่คือกำลังใจที่อยากจะเติมพลังให้กับอาสาณตอนนี้นะคะ และพี่ๆทำดีที่สุดแล้ว นี่คือกำลังใจจากดิฉันที่ขอเติมไปอีกหนึ่งประโยคนะคะ ตอนนี้เราเห็นภาพว่าอาสาทำงานกันหนักมากๆแล้วนะคะ บางครอบครัวที่พวกเขาไปช่วยค่ะ ตอนนี้หายดีแล้ว พวกเขาอยากฝากขอบคุณมาในที่นี้ด้วยนะคะ คุณธีรเดชคุณธิดารัตน์คะ
ครับ
ตอนนี้เราเห็นภาพว่าอาสาทำงานกันหนักมากๆนะคะ เราจึงอยากจะเป็นกำลังใจให้พวกเขา
อืม
เช่นเดียวกันกับที่พวกเขาเป็นความหวังในทุกๆด้านท่ามกลางมรสุมโควิดนะคะ
คืออยากจะเติมกำลังใจให้เหลือเกินไม่แน่ใจว่าบรรดาพี่อาสาเนี่ยกำลังติดตามรายการเราอยู่หรือเปล่าแต่ว่าอยากให้ไปอ่านความเห็นนะเพราะว่ามีคุณผู้ชมหลายท่านนะครับที่ติดตามอยู่ในขณะนี้ต่างก็ส่งกำลังใจไปให้นะอย่างคุณปะตินยาบอกว่าเจริญเจริญนะใจบุญจริงๆนะคุณชิดาภาก็บอกว่ากลับงามๆด้วยฝากคุณพลอยธิดาไปบอกเขาหน่อยละกันนะฮะ
ยินดีค่ะ
ครับผมมากครับ